คือถ้าหมอคือพี่หมอเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะดู ถ้าเกิดนั่งอยู่กับผมเนี่ยผมส่งให้ดูได้เลยครับพี่หมอดูอยากดูให้ดูได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราส่งไปทางไลน์หรือส่งไปเราควรจะหลุดออกไป
เดี๋ยวหลุดมา อืม
ครับ
ครับครับ
ครับครับ
ได้ครับท่านครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับ
พลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็ยืนยันชัดเจนนะครับบอกว่าเรื่องนี้นี่คือได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็เรื่องของกล้องวงจรปิดที่จะไปดู5ตู้ที่ศรีสวัสดิ์ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจศรีสวัสดิ์นะครับ ก็แต่ผมเชื่อว่ายังไงซะเรื่องนี้ก็คงต้องโปร่งใสเพราะว่าประชาชนจับตามองเรื่องนี้กันเยอะเท่าที่ดูในแฟนเพจตอนนี้ 200,000 กว่าคนใน YouTube เนี่ย ก็บอกเหมือนกันหมดเลยว่ากล้องเสียแน่กล้องเสียแน่ <laughs> เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าจะเสียจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องลองไปตามดู 5ตู้5 ตู้
มี 5 ตู้เองนะ มี 5ตู้เองนะทั้งหมดอ่ะการไปดูช่วงเวลาแค่ว่าควบคุมตัวไปตรวจตามพรบยาเสพติดมันแค่ไม่นานเอง
ครับ ครับ
นี่มัน7วันแล้วนะตั้งแต่ออกโหนกระแส
เดี๋ยวก็ต้องลองดูเนี่ยแหละครับ หมูสงสัยอะไรไหม
คือก็ สงสัยเหมือนทุกคนสงสัยนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นคือ ผมคิดว่าพอจะพูดอะไรที่สื่อสารออกไปก็เลยคิดว่าที่ชัดเจนก็คงจะต้องเป็นเรื่องของอย่างที่ท่านผู้การพูดนะฮะต้องไปสอบหมอเพิ่มเติมเอาให้ชัดเจน ว่า ตกลงจมน้ำหรือไม่จมน้ำกันแน่เพราะว่าอันนี้คือต้นเรื่องเลยเพราะถ้าบอกว่า ไม่จมน้ำนี่มันก็ ใช่ไหมฮะมันเป็นการเสียชีวิตก่อนจมน้ำ มันก็จะเป็นประเด็นไปเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่เราเคยคุยมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนกับสัปดาห์นี้นี่มันจะพลิกหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอกเป็นจมน้ำเนี่ยมันก็ต้องมาดูอีกนะฮะในรายละเอียดเพราะว่าตามข้อเท็จจริงที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีสารเสพติดหลายตัวอยู่จริง
อืม อืม
ถ้าตามข้อมูลจากที่พี่รณรงค์กับทางญาติให้เนี่ย มันก็ต้องไปดูเรื่องปริมาณด้วยปริมาณสารเสพติดผมให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับเรื่องของปริมาณสารเสพติดเนี่ยมันจะบอกได้ว่าปริมาณเท่านี้ทำให้คนเสียชีวิตได้หรือไม่ในเดียวกันตามประสบการณ์ส่วนตัวนะคนจะน็อกยาหรืออะไรก็ตามถ้าเป็นลักษณะของการฉีดเนี่ย
อืม
ถ้าภาษาโดยทั่วไปเขาเรียกตายคาเข็ม นะครับก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะฉีดเนี่ยพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวของยาเนี่ยจะเข้าไปในกระแสเลือดและออกฤทธิ์ในทันทีอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ยาออกฤทธิ์สูงสุดแล้วทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงห้วงเวลาไม่ห่างจากการฉีดนานเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดผ่านจากการฉีดตรงนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีช่วงเวลา ผ่อนคลายอย่างที่เราบอกมีการพูดคุยอะไรเงี้ยโอกาสจะมาน็อก ยาเนี่ยโอกาสน้อยยากเพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดคำว่าช็อกหรือน็อกเนี่ยมันจะต้องอยู่ในลักษณะอย่าง ตอนช่วงนั้นเลยที่พีคเลยเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ก็ลำบาก
เดี๋ยวลงไปหาผู้กำกับศรีสวัสดิ์กับผม
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวลงไปด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ที่แน่ๆผมถามทุกคนหมดละ ว่าสงสัยไหมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นบนเรือเนี่ย มันมีข้อแปลกๆข้อพิรุธอะไรหลายๆอย่างทุกคนก็สงสัยกันหมดถูกไหมฮะ ผมยังไม่ได้ถามคนเดียว สงสัยไหมเรา
ตอนผมแบบไม่ได้สงสัยเลยนะคือแบบเบอร์ยาเลยครับ
อืม
แล้วณวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณสงสัย
แต่ผมแบบช็อกตรงนี้ที่แบบเหมือนทางรายการนะครับแบบคนในรายการโทรมาหาผมว่าแบบเหมือนผลออกมาแล้ว แล้วแบบเหมือนบอกว่ามาร์คเสียชีวิตตั้งแต่ข้างบนแล้วเนี่ยผมแบบตกใจมากเลยเพราะในมุมของผมผมคิดว่าก่อนย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับผมคิดว่าเหมือนมาร์คหลอนนะครับ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนมาร์คหลอนแล้วก็ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ในมุมของผมนะครับแต่พอผมแบบ เหมือนผลมันออกจริงแล้วแบบผมตกใจมากเลย ตรงที่เขาแบบเหมือนเสียชีวิตข้างบนนะครับ
คุณจำอะไรได้บ้างไหมในวันนั้นอะตอนที่คุณเทคยาเข้าไป
จำได้ครับผมคิดว่าผมจำได้นะว่าผมไม่ได้เทคบ่อยเหมือนลิน
อืม
คุณจำได้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนคุณหายไปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณไปนั่งสั่งข้าวกินกันไปสั่งอะไรกินกันอะคุณจำได้ไหม
ไม่นะครับ
หลังจากตอนเรียกตำรวจมาตอนอะไรเขาอะตอนที่แบบเขามาหาศพอะหาร่าง
ไม่มีข้าวครับมีแต่เอาของกินในตู้เย็นมากินนะครับ
ไม่แล้วคุณมีการไปส่งสั่งอาหารนั้นมากินกันไหมตอนนั้น
ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะ
ครับ
คุณมีการไปพูดหัวเราะต่อกระซิกบอกว่าเนี่ย ดังแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปออกเรื่องจริงผ่านจอแล้วเดี๋ยวต้องเป็นโคนันแล้วมีไหม
ไม่ครับไม่ครับ
มีไหม
ไม่ครับ
เหรอมันมีพยานที่เห็นที่คุณพูดแบบนั้นนะ
ฮะไม่ครับ
มันมีนะ
มี
มันมีนะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
มี
มี
น้องเป็นคนหัวเราะน้องจำไม่ได้แล้ว
ผมไม่ได้หัวเราะครับพี่
ตอนที่พิมพ์ลายนิ้วมืออะน้องหัวเราะพี่ก็ยังหันมามองไอ้แปลกๆไว้นี่แปลกๆว่ะ
ฮะ ไม่ผมไม่ได้หัวเราะจริงครับอันนี้จริง
หัวเราะ
อือฮึ
แต่ผมมีเรื่องแปลกใจอยู่เรื่อง
ครับ
หัวเราะ
นึงอันนี้ขอโทษจริงๆนะผมแปลกใจผมอาจจะไม่มีประสบการณ์
ถามได้เลยครับ ได้ครับได้ครับ
พี่ว่าน้องอาจจะ
เรื่องของการใช้สารเสพติดอะไรผมไม่มี
นี่ก็ได้
ครับ
ผมเลยไม่ทราบจริงแต่ผมเข้าใจว่าคนใช้สารเสพติดเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในภาวะหลอนยาหรือมีอาการอะไรต่างๆเนาะ
อือฮึ
ทำไมจำได้ทุกอย่างหมดเลยอะ
เพราะผมไม่ได้ฉีดบ่อยครับ
เหรอคืนนั้นบอกว่า
ก็
double ใส่ double dose เลยนะ
ใช่แต่ผมทำได้
แต่แล้วทำไมเราต้องไปคอย remind ให้กับ
ลิน
อีกคนนึงแล้วทำไม
ใช่ครับ เพราะลิน
ในขณะเดียวกันอีกคนนึงนะหมายถึงตัวผู้เสียชีวิตนะไม่เคยเลยเนี่ย นะไม่เคยใช้ถ้าตามข้อมูลไม่เคยใช้ ก็ทำไมยังรู้สึกเหมือนกับ ที่เล่ามาเหมือนเขาก็ยังมีสติ
จำไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราดูมันผมเลยไม่แน่ใจว่ายาพวกนี้มัน
ที่เห็น ที่เห็นมาร์กหลอนหรือว่าหลอนเองแบบ
ผมเห็นมาร์กหล่อนจริงครับ
จะแบบ เออ
เพราะผมแบบไม่ได้ฉีดบ่อยครับคนที่ฉีดบ่อยๆมัน
คุณไม่คือไม่เข้าใจ คุณอาจจะหลอนเองหรือเปล่าเป็นไปได้
ไม่หลอนครับผมมั่นใจผมไม่หลอนจริงๆ
พี่ว่าน้องจำไม่ได้วันนั้น
อันนี้จริง
คุณรู้อะไรไหมคุณทำอะไรไปบ้างอ่ะคุณจำได้ไหมคุณทำอะไรไปบ้างในคืนนั้นคุณจำได้ไหมคุณตอบแค่นี้
ใช่
จำได้ครับผมไม่ได้หลอนจริงๆครับ
คุณยังจำไม่ได้ว่าคุณไปนั่งกินอะไรแล้วคุณยังหัวเราะต่อกระซิก
วันนั้น
ยังไปพูดคำนี้อยู่
ผมไม่
วันนั้นมีคนอยู่หลายคนนะวันนั้นที่
เอ้ยผมไม่ได้พูดจริงครับพี่
พี่ไปชันสูตรอ่ะมีคนอยู่หลายคนด้วยแหละ แล้วน้องก็หัวเราะพี่ก็ยังงงเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันหัวเราะวะเพื่อนมันตายแท้
อันนี้ผมไม่ได้พูดจริงครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดจริงๆครับ
ยังนั่งคุยกันอยู่เลย น้องไม่ได้พูดแต่
อัน
มาร์ค
น้องหัวเราะ
นี้ยืนยันเลย
ไม่ได้ตกน้ำตาย
ไม่คืออย่างนี้
เฮ้อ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 อย่างเงี้ย
คือมันมีมุมที่คนเขาเห็นซึ่งที่พี่พูดเนี่ย
ใช่ใช่
พี่ไม่เคยคุยกับพี่บอยเรื่องนี้มาก่อนนะ
ครับ
แต่พี่พูดกับอีกหนึ่งบุคคลซึ่งเขาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเขาเห็น ขออนุญาตไม่เอ่ยเป็นใครกันแล้วกันแต่มันมีบางคนที่อยู่แล้วก็เห็นน้องมีพฤติกรรมที่ถามน้องแต่วันนั้นแล้วจำได้ป่ะว่าน้องไปทำแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ทำจริงครับผมยืนยัน
ไม่ได้ทำแต่เขาก็บอกเขายืนยันว่า มันมีเหตุการณ์นี้และคนเห็นหลายคน
กู้ภัยสองสามคนน่ะที่
พี่ถึงได้บอกว่าถ้าน้องจำไม่ได้แสดงว่า พี่ว่าน้องอาจจะแบบจำเหตุการณ์ตรงนั้นไม่ได้ในบางช่วงหรือเปล่า
ใช่ พี่คิดว่าลืม
คือแล้วผมตั้งข้อสังเกตอย่างนึงว่าถ้าบอกว่าตัวเองไม่ค่อยได้เล่นเยอะเนี่ยมันยิ่งเป็นประเด็นใหญ่เลยเพราะว่าคือคนที่เล่นบ่อยอ่ะ
แต่ผมคิดว่าผมจำได้นะ
อันนั้นอ่ะอาจจะมีโอกาสที่เขาควบคุมอะไรต่างๆนะในลักษณะของอาการของเขาได้แต่คนที่ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยหรือคนไม่เคยเล่นเลยเนี่ยผมเข้าใจว่า ตัวยาจะส่งผลออกฤทธิ์รุนแรงอ่ะ นะออกฤทธิ์รุนแรงแล้วก็ทำให้ถ้าบอกว่ามีอาการหูแว่วประสาทหลอนจากการใช้เสพนะผมว่าอันนี้มันต้องออกฤทธิ์รุนแรง แต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นอะไรกันเลยเนี่ยนั่งคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย มันแปลกมากอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวยิ่งเป็นการฉีดด้วยนะ
ใช่
มันแปลกมากว่ามันฉีดอะไรกันแน่ทำไมถึงไม่รู้สึกอะไรกันเลย
มันสวนกันนะครับ
แต่ผมจำได้จริงๆนะครับผมยืนยัน
เข้าใจแต่ว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆ
แต่มิวรู้ใช่ไหมว่าในรีสอร์ทมีวงจรปิดอยู่
อันนี้ไม่ทราบนะครับเปิดได้เลยครับ
เฮ้ยทำไมยิ้มอ่ะ
ฮะผมยิ้มครับ
ทำไมยิ้มอ่ะ
ผมไม่ยิ้มครับ
อ้าวก็คือเดี๋ยวว่ากันนะครับสวัสดีผู้กำกับครับ
พี่โจ
มาไกลเลยนะครับผู้กำกับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับก็คือมาเพื่อที่จะมาเจอ
ครับผู้บัญชาให้มาเจอน้องเขาเนี่ยครับก็จะสอบปากคำครับ
กับผู้กำกับเห็น เอกสารหลายไอตัวใบชันสูตรแล้วใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วฮะ
มันมีความน่าสงสัยไหมครับท่าน
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่พูดตอนนี้นะครับ
ได้ครับได้นี่มารับตัวตรงนี้เลยนะฮะ
ครับครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกันที่ไหนครับ
ที่นี่แหละ
ที่นี่เลยนะ
ขออนุญาตใช้ห้องที่นี่ครับ
เดี๋ยวผมเปิดออฟฟิศข้างล่างให้เลย
ครับครับ
ผมเปิดออฟฟิศข้างล่างให้เลย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเอาห้องที่แบบไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
ครับครับยินดีขอบคุณมาก
ครับ เดี๋ยวคุณต้องคุยนะ
ได้ครับครับยินดีแล้ว
นี่คือมาจากศรีสวัสดิ์เลย
ยินดีแล้ว
ไปกันใหญ่แล้ว
แต่มันใหญ่สิใหญ่ดิมันมีคน
นิดนึงผมขอปิด
ใหญ่
ตายอ่ะ
ใหญ่
ผมขอถามนิดนึงนะฮะ
ใหญ่
ครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเลยอยู่เรื่องหนึ่งว่า ถ้าเป็นส่วนตัวของคุณเองเนี่ยคุณคิดยังไงว่าเอ๊ะ น้องเขาเนี่ย ทำไมเสียชีวิตเนี่ยห่างจากแพไป30 เมตรเนี่ย ถ้าในส่วนตัวคุณเลยนะในความคิดคุณเลยเนี่ย มันเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงห่างออกไปได้ 30 เมตร
เพราะอะไรสงสัยไหม
สงสัยครับ
แล้วคุณคิดว่าอะไรอ่ะ
เราคิดว่ามันเกิดจากอะไร เพราะเราอยู่ในเหตุการณ์เราน่าจะพอตั้งข้อสังเกตอะไรได้บ้างนะ
เพราะว่าหลังจากโทษทีครับหลังจากเหตุการณ์ห้องครัวครับผมไปห้องครัวแล้วก็มีแค่ลิงแค่วิ่งหน้ากรีนออกมาซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าหมาไปตกน้ำได้ยังไงครับ
อะไรนะขออีกทีดิ
ซึ่ง คือหลังจากเหตุการณ์ที่ผมแวะเข้าห้องครัวสุดท้ายใช่ไหมครับไปหาของกินแล้วลิงก็แวะเข้าห้องนอนก่อนเพื่อกลับไปนอนแล้วอยู่กับมาร์คด้วย แล้วลิงวิ่งหน้ากลืนออกมาครับ
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นนะผมไม่รู้แล้วว่ามาร์คไปตกน้ำได้อะไรยังไงคือผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ผมสงสัยครับ
อ้าว
ไม่อยู่กับมาร์คด้วย
ไหนว่ามีสติอยู่
แต่ ไม่แต่ผมสงสัยครับคือผมไม่ได้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองบอกไม่มีสติไม่ใช่เหรอ
มีสติไงครับแต่ผมไม่ได้เห็นไงครับว่ามาร์คตกน้ำยังไงครับ
อืมอืม
แล้วเมื่อกี้คุณหมอถามผมว่าผมรู้สึกยังไง
เออก็ว่าเนี่ยห่างไป30เมตรเนี่ย
ไม่สงสัยไหม
สงสัยไหมว่าทำไม
สงสัยครับ
โดนแล้ว
ห่างไปได้ตั้ง30 เมตร
สงสัยครับ
รวบแล้ว
อืม
เราเอาตรงๆเราเป็นคนหย่อนของลงไปเนี่ยเราเห็นไหมพอตอนหย่อนลงไปหย่อนสำลีหย่อนอะไรลงไปเนี่ย
ละ ค่ะ
มันลอยไปไหมหรือมันนิ่ง
สำลี ลอยครับ
ลอยเนี่ยคือมันไหลไป
แต่ไม่ได้ไหลไปเลยมันค่อยๆไหลครับ
มันก็นิ่งๆ
ค่อยๆไหลครับ
อ่าคือน้ำมันไม่ได้ไหลถูกไหม
ไม่ได้ไหลครับ
คือมันน้ำไม่ได้แบบเชี่ยวอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ลอยลงไป ก็ลองนึกดิว่าถ้าเป็นคนตกตรงนั้นอ่ะมันจะไปได้30 เมตรได้ยังไงอ่ะ
ใช่เพราะผมก็สงสัยอยู่
อืม
แต่ผมแค่ไม่รู้ว่าเขาตกน้ำได้ยังไงจริงเพราะผมไม่ได้เห็นอะไรเลย
อืม
อืมแล้วคุณคิดว่าทำไมร่างถึงมาอยู่ตรงนั้นได้30 เมตรห่างจากแพเอาคุณคิดเนี่ยว่าคุณคิดยังไงว่าทำไมร่างมันถึงมาอยู่ตรงนั้นได้เอาจากมุมคิดตรงนี้ที่เราดูพร้อมๆกันเนี่ย
อืม ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้ดีเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้เห็นไงว่าช็อตที่เขาตกน้ำว่าใครทำหรืออะไรทำ
ไม่แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัย หนึ่งในฐานะที่คุณอยู่ตรงนั้นสองในฐานะที่วันนี้เรากำลังตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงห่างไปเนี่ย30 เมตรอ่ะ คุณคิดว่าเขาว่ายน้ำไปไหม
ก็
เป็นไปได้ไหม
มีคิดตอนแรกครับ
คิดว่าว่ายน้ำไปได้แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าแพเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่มาก
ว่าหลอนตอนแรกครับ ครับ
คุณไม่ได้เปิดเพลง คนว่ายน้ำมาตุ้ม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 จ้วงไปเนี่ยคุณไม่ได้ยินเหรอแล้วมันดึกขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
มันต้องเงียบ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรจริงๆครับ
เสียงมันต้องเงียบ
มัน
มันถึงจะได้ยิน
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่นี่เขาบอกผมว่าเขาไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะ
ใช่ไม่ได้เปิดเพลงนะใช่ครับ ไม่เชื่อไปย้อนดูสำนวนได้เลยที่ผมบอกทางสอบสวนกลางที่ศรีสวัสดิ์
ไม่ได้ยิน อืม โอเคคือคุณไม่ได้ยินเสียงว่ายน้ำเลย
ครับ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินอะไร
แล้วแสดงว่าเขาไม่ได้ว่ายไปดิ ถ้าว่ายน้ำต้องได้ยินไหม
เพราะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ถ้าว่ายน้ำคุณจะได้ยินไหมคิดว่าได้ยินไหมถ้าว่ายน้ำไป
มันสูงนะ
ถ้าว่ายน้ำคิดว่าได้ยินไหม
คิดว่าน่าจะได้ยินครับ
คิดว่าได้ยินใช่ไหม
น่าจะได้ยินนะครับถ้าว่ายน้ำอ่ะเพราะมันเสียงแบบอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถูกไหมเพราะคุณบอกผมว่าครั้งที่แล้วเปิดประตูมาคุณยังได้ยินเสียงว่าคนเปิดประตูปั๊บออกมาแล้วคุณก็หันไปมองถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันเงียบขนาดนั้นน่ะ แสดงว่าว่ายน้ำคุณคิดว่าต้องได้ยินถูกไหม
ใช่ครับ
แต่นี่มันไม่ได้ยินนะ
ใช่ครับไม่มีเลยไม่มีเสียงอะไรเลย
แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง30 เมตร
นี่ผมตอบไม่ได้จริงๆครับ
เราได้พายเรือไหมวันนั้น
พายเรือครับพายเรือไอ้ที่เอาของกลางมาทิ้งครับใช่ครับ
เอาสำลีไปทิ้ง ก็คือเราเอาของกลางโดยการใช้เรือไปทิ้งแต่ว่าของตัวผู้ตายเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแค่นั้นแหละ
เพราะตอนที่ไปตรงอยู่ตรงห้องครัวครับเรือมันอยู่ฝั่งสระน้ำอะครับ
อืม เออเออ
ถ้ามีคนใช้เรือตอนที่แบบถ้าทุกคนคิดว่าแบบมีใครสักคนเอาศพไปทิ้งอย่างเงี้ยครับต้องใช้เรือถูกไหมครับ
อืม เออก็เองก็พายแล้วก็เอาสำลีไปทิ้งตามจุดเออ
แต่ผมไม่เห็นมีใคร แต่ตอนที่ผมอยู่ห้องครัวเงี้ยผมไม่เห็นมีใครเอาแบบ
อืม
เอาเรือไปใช้เลยครับไม่มีเลย
คืออย่างนี้นะพี่บอกไปอยู่อย่างเงี้ยไอสิ่งที่พี่ถามมิวแบบเนี้ยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ถามเพื่อความเป็นธรรมของรินเขานะ
ได้ครับได้ครับถามเลยครับ
พี่ไม่ถามเพื่อความเป็นธรรมแต่พี่ถามเพื่อความเป็นธรรมของคนตายเขา
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็อยากจะฟังในมุมของคุณที่คุณพูดมาว่าแต่ละครั้งมันเหมือนกันไหม
ครับ
แล้วก็ในมุมที่คุณจะมองได้ว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะคนคนหนึ่งซึ่งแบบคุณบอกว่าอยู่ในสภาพที่มัน ไม่น่าจะไหวอ่ะหลอนแล้วอย่างเงี้ยหรือต่างๆนานาเนี่ย แล้วตรงนั้นก็เงียบด้วยแต่คุณกลับไม่ได้ยินเสียงว่ายน้ำไปแต่ว่าเขาล่างไปเจอนู่นอ่ะ30 เมตรเลยไปซึ่ง ถ้าเกิดว่าศพอ่ะถูกหย่อนตรงนั้น
จบ
ก็จะอยู่ตรงนั้นจมอยู่ตรงนั้นเลยไม่มีการไหลไปทางนั้นแน่นอน
แล้วจบ ไม่ยอมครับแพ้จบเลยครับ ไม่มีประเด็นแน่จมน้ำ1,000,000%
แต่อันนี้พอไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันห่างจากแพไป 30 เมตรมันไกลไปนะ
ไกล มันไกลเกินครับพี่หนุ่ม ใช่
ว่ายน้ำพี่คิดว่าไม่น่าจะใช่
ว่ายน้ำต้องแข็งครับ มันต้องแข็งอะแล้วนี่พอมาฟังเรื่องชันสูตรปุ๊บโหยิ่ง เสียชีวิตก่อนที่จะจมน้ำเงี้ย
คือตอนนี้เนี่ยใบชันสูตรถ้าเกิดจะถ้าอันนี้คือเอาง่ายๆคือท่านผู้การบอกว่ายังไม่ได้มีการไป สอบถามกับทางคุณหมอต้องไปคุยกับหมอให้เรียบร้อยซะก่อน ถูกไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันน่ะคือถ้าเกิดวันนี้เราเอาแค่เอกสารที่เป็น ใบชันสูตรเนี่ยแล้วเขียนบอกว่าสาเหตุการตายเกิดจากการที่หัวใจล้มเหลว ถ้ามองตรงนี้มันก็ไม่ใช่จมน้ำตาย เพราะถ้าจมน้ำตายเขาก็ต้องระบุว่า จมน้ำตายเหตุเกิดจากจมน้ำตาย ใช่ไหม
ใช่คือถ้าเป็นผมนะแล้วผมโดยส่วนใหญ่แต่ว่าแน่นอนผมก็คิดว่าเดี๋ยวต้องรอฟังแหละว่าท่านไปสอบแพทย์
ใช่ครับ
คือท่านบอกว่าขอโอกาสตรงนี้ก่อน
ว่ายังไง อืม
อย่าเพิ่งไปตีประเด็นแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ก็ต้องมาตามนั้นแต่ในมุมของพี่เองที่พี่ฟังมากับหูอ่านมากับตาเนี่ยเป็นยังไงตอนนั้น
อ๋อตั้งแต่ที่พี่หนุ่มบอกว่าฝากรณรงค์ดูอันนี้ด้วย ผมก็สงสัยไอ้มิวคนแรกเลย
เหรอ
<laughs> ผมก็ตามประกบมันมาตลอดเนี่ย
นะไม่ละไอในใบนั้นนะพี่สงสัยอะไร
มันคาดการณ์อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ จากจุดที่พบศพอ่ะมันคาดการณ์ได้แต่ว่ารอให้ผลวิทยาศาสตร์ออกมาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเถียงกับทนายเจมส์ว่ามันตายยังไงมันชัดแล้วว่ามันน็อกขึ้นมาแล้วมีสารอยู่บานเลย ยามอมก็มีนะ
ถ้ามองมาเลยครับ
ยามอมใช่ไหม
มียาสลบอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
อีโซมิเนต
พี่ไม่รู้จัก
ผมก็ไม่รู้จัก
ก็ไม่
แต่ยาสลบไม่น่ามีครับ
มันคืออะไรวะอิโซมิเนต
คืออีโซมิเนตผสมกับพอดเคครับ ไม่มีแต่พอดเค
อืม
ไม่รู้จัก
พี่ไม่รู้จักขอบใจที่บอกนะ
หลากหลายเลย
น้องเล่นบ่อยน่า
ครับ ใช่ผมจะรู้
จะเข้าใจ
ไม่แล้วในนั้นนะมันมีอะไรอีกบ้างพี่ในเอกสาร
โอ้ก็มีหลายตัวและหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้คือยาสลบผมก็ไม่เข้าใจทำไมไปอยู่ในร่างผู้ตายได้
อืม
แสดงว่ามีการพยายามจะให้น้องน็อกเพื่อจะมีอะไรทางเพศด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอีโซมิเนตที่อยู่ร่างกายมาร์คเพราะว่ามาร์คดูดพอดเคเข้าไปครับพอดเคมีส่วนผสมของเฮโรอีนกับอีโซมิเนตครับ มันถึงเข้าไปอยู่ร่างกายมาร์ค
พี่ก็ไม่รู้ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เนาะ
อืมอืม อ้าวโอเคก็พี่ตำรวจก็มารอเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็
อ่ะยิน
คุยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ จะอยู่ด้วยไหม ผมต้องอยู่นะ
เขาน่าจะไม่ให้เข้าหรอกเพราะว่าจะสอบส่วนตัว
เดี๋ยวเขาจะสอบกันเองนะโอเคอ่ะได้ประมาณนั้นแล้วกันโอเคเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอทางฝั่งของรินเองเนี่ยออกมาชี้แจงในมุมของรินนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่า รินก็ยังผู้บริสุทธิ์เขายังผู้บริสุทธิ์นะแต่นี่อาจจะมีมุมของเป็นแบบ เหตุแห่งการสงสัยเนี่ยหลายเรื่อง แต่ในมุมของทางผู้การบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆมีการเอายาขึ้นบนเรือตรงนี้ไอ้บนแพมันผิดอยู่แล้วเรื่องของ ยาเสพติด ถูกไหมฮะ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่นานแล้วครับความจริงปรากฏแน่นอนสิ่งที่เราต้องตามดูต่อไปนะครับผลชันสูตรตกลงคือเขาตายบนบกอย่างที่เราเข้าใจกันจริงหรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ได้ นะจาก เหตุชันสูตร
ครับ
นะครับต้องรอดูนะครับคุณผู้ชมครับ2 60,000 บาท ลินมีการยัดให้กับทางตำรวจจริงหรือไม่ เพราะล่าสุดตำรวจเช็คมาเรียบร้อยเส้นทางการเงินของริน ไม่พบว่ามีการถอนเงินออกมา 60,000 บาทจากบัญชีของตัวเอง แต่ทางฝั่งของมิวบอกว่าเขามีบัญชีม้า ตำรวจก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปดูกล้องวงจรปิดทั้ง5จุดที่มีตู้ ATM ของศรีสวัสดิ์ แล้วถ้าเกิดเจอเดี๋ยวมาว่ากันแต่คนที่จะดูไม่ใช่ตำรวจของศรีสวัสดิ์แต่จะเป็นตำรวจอีกหน่วยหนึ่งที่ถูกตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเลย ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ลินกับทางฝั่งของตัวมิวเองเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวไปว่ากันแต่ที่แน่ๆถ้ามาร์คตายบนแพคือตายบนบก ต้องมีคนเอาร่างของมาร์คไปทิ้งตรงนั้นแน่นอน ไม่มีทางที่ มาร์คเสียชีวิตบนเรือไอ้บนแพแล้วโยนข้างๆแพแล้วศพจะลอยไปเองไม่มีทางเพราะตรงจุดนั้นไม่ใช่น้ำที่มันสามารถพัดไปได้ นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้เองหรือถ้าเกิดว่า
ยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวจะมีอีก
มีอีก
เดี๋ยวให้เขาเปิดตอนนี้ขึ้นมาก่อน
มีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยวเราก็จะตามไปเรื่อยๆนะคดีนี้เพราะเราทำตั้งแต่แรกเดี๋ยวลองดู นะครับ อยากพูดอะไรไหมสุดท้าย
สุดท้าย หนูก็อยากจะฝาก แล้วก็หนูอยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทนาย ขอบคุณผู้สื่อข่าว ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ
ครับยินดีครับ
ที่ไม่ทิ้งคดีน้อง หมายถึงว่ายังให้มันอยู่ในกระแสอยู่ค่ะ เพราะว่า คืออย่าว่าหนูเลยนะคะว่าหนูอะไม่ไว้วางใจตำรวจ เพราะว่าหนูมีข้อมูลมาแบบนี้ หนูก็ต้องคิดนิดนึงหมายถึงว่าหนูก็ต้องคิดนะคะว่าหนูจะไว้ใจใครได้ หนูจะไว้ใจใครดี แต่ณวันนี้ที่หนูมาถึงตรงจุดนี้ได้อะคือหนูตัดสินใจร้องสื่อมาค่ะ ค่ะ
นะครับ ประมาณนี้
ค่ะ
นะฮะโอเคก็วันนี้นะครับเรามี ของที่จะมอบให้ด้วยนะครับก็จะมีเป็นมาดามฟินนะครับ